เฉยๆ
โอ้
เดี๋ยวฉัน7 วิเท่านั้น
ค่ะเชิญคิดคำให้พี่แก้วค่ะ
อ่ะคิดคำให้แก้วได้เลยค่ะ
เฌอปรางอารีกุล
ขี้โกงเพราะหลายพยางค์นะเนี่ยเชอกว่าจะไปคำว่ากุลน่ะมันหลายพยางค์อะเฌอปรางเฉยๆได้ปะ
พี่แก้วไม่หยองอยู่แล้วเปล่า
เอาอาริอุ๊ยอาริกุลยะเฌอปรางเฌอปรางเฌอปราง
อะไรกัน น้องเชอน้องเชออย่างเงี้ย
น้องเชอ
น้องเชออย่างเงี้ย
เออ
น้องเชอเหรอน้องเชอได้ปะ เอ้ย ได้ก็ได้
ได้ก็ได้อ่ะ
จะเอาสัก10
พร้อมนะคะพี่แก้ว
ปีเลย
โอ้
เออ
สามอะไรนะเอา1 นาที
โอ้ยคอแห้งอ่ะ
3 2 1จับเวลาค่ะ
น้องเชอ
เดี๋ยวหนูนั่งรอนะ
โอเค
เออ 19.57 วินาที โอ้โห
ไม่เขินเหมือนกันนะ
แสดงว่าปอดยังใหญ่เหมือนเดิม